Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mātali pitali vāpi atho chetamhi bhātari ācariyena catuddhamhi tesu assa sagāravoti. บัดนี้จะได้แสดงธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศี แก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรม และจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลาต่อไปนี้ ด้วยว่าในโอกาสสมัยวันนี้เป็นวันสงกรานต์ นับเป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้ขวนขวายในการกระทำบุญกุศลตามประเพณีนิยม อันเป็นประเพณีมหาสงกรานต์นั้น พวกเราชาวไทยได้ปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณกาล และแม้ว่าประเพณีวันสงกรานต์นั้น จะมีการวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือยุคสมัยก็ตาม เมื่อวันสงกรานต์มาถึง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ต้องใส่ใจในการทำบุญพิเศษอย่างต่อเนื่องตลอดมา ตลอดจนได้สร้างสมอบรมคุณงามความดี มีการทำบุญตักบาตรรักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น เพื่อให้เกิดสิริมงคลกับตนเอง และเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุพการีชน ตลอดถึงทำการบูชาปูชนีบุคคลทั้งหลาย มีทั้งบิดา มารดา ครูอาจารย์เป็นต้น ตามสมควรแก่ฐานะนุรูป ตามที่โบราณอาจารย์ได้ปฏิบัติมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นในวันมหาสงกรานต์ได้เวียนมาถึง เป็นวันที่มีความหมายและความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่จะได้ขวนขวายในการบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในตน อันเป็นเบื้องต้นในการทำความดีทุกอย่าง ต่อไปนี้จะได้ชี้แจงแสดงเกี่ยวกับความเป็นมาของวันสงกรานต์ดังต่อไปนี้ คำว่าสงกรานต์นั้นมักจะมากับคำว่าตุ รวมเป็นคำเดียวกันว่า ตุสงกรานต์ คำว่าตุ นั้นแปลว่ายินดี หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าตัดหรือขาด หมายถึงวันสิ้นปีในหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น ชีวิตของคนเราได้ผ่านพ้นด้วยความสวัสดี จนล่วงมาถึงวันตุ๊สงกรานต์ ฉะนั้นการทำบุญในวันสงกรานต์คือการทำพิธีความยินดีต่อการมีชีวิตอยู่เป็นสุขสำราญ มีการทำพิธีฉลองรื่นเริงต่างๆ ที่แปลว่าตัดหรือขาดนั้น หมายความว่าในปีเก่าที่ผ่านพ้นไปแล้วนั้น ขาดหรือสิ้นปีไปแล้ว เราได้ใช้ชีวิตด้วยความผาสุกหรือได้ทำผิดพลั้งด้วยประการใดๆก็ตาม ในปีใหม่ปีนี้เราก็ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ดีที่สุด ประเพณีวันตุ๊สงกรานต์นี้ได้มีการสืบเนื่องมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยา มาถึงสมัยปัจจุบันนี้ ในสมัยก่อนนิยมถือเอาวันสิ้นปีเดือน 4 เป็นวันสิ้นปีเก่า ถือเอาวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 เป็นวันขึ้นปีใหม่ แต่ในปัจจุบันนี้กำหนดเอาวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามสากลนิยม และยังสามารถรักษาประเพณีวันตุ๊สงกรานต์ไว้ด้วยดี อีกอย่างหนึ่งคำว่าสงกรานต์หมายถึงการย้ายที่หรือเคลื่อนที่ ได้แก่วันที่พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ นับเป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชจึงเรียกว่าวันสงกรานต์ เมื่อวันสงกรานต์ได้เวียนมาถึงในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ควรตั้งจิตคิดประกอบแต่คุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง ตลอดจนการแสดงความเคารพนับถือบูชาผู้มีพระคุณ ทั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองอีกประการหนึ่ง และเพื่อเป็นการตอบแทนท่านผู้มีอุปการคุณแก่เราด้วยอีกประการหนึ่ง ตลอดจนเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุพการีบุคคลประเภทหนึ่ง ในเรื่องประเพณีวันสงกรานต์นี้ มีโบราณคดีเป็นเครื่องสาธกว่า ในอดีตกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งมีภรรยา แต่ไม่สามารถมีบุตรได้ ปรารถนาที่จะมีบุตร จึงได้ทำการบูชาบวงสรวงต่อรุกขเทวดา ต่อมาไม่นานความปรารถนาของเศรษฐีกับภรรยาก็สำเร็จ เมื่อธรรมเทพบุตรมาจุติในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี จนมีครรภ์แก่ครบกำหนดจึงได้คลอดออกมาเป็นบุตรชาย เศรษฐีและภรรยาตั้งชื่อว่าธรรมมารกุมาร ธรรมมารกุมารนั้นเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา สามารถเรียนรู้ศิลปศาสตร์จนจบไตรเทศ และสามารถเรียนรู้ภาษาของสัตว์ต่างๆได้ และได้เที่ยวบอกมงคลแก่ประชาชนชมพูทวีป ซึ่งเป็นคนส่วนมากเคารพนับถือท้าวมหาพรหมและท้าวกบิลพรหมเป็นอย่างมาก ความได้ทราบถึงท้าวกบิลพรหมว่าธรรมมารกุมารมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือในหมู่มนุษย์ เพราะสามารถบ่งบอกมงคลแก่พวกมนุษย์ชมพูทวีปได้ จึงอยากทดลองความสามารถของธรรมมารกุมาร ได้เสด็จลงจากพรหมโลกพร้อมผูกปัญหากับธรรมกุมารไว้3ข้อ โดยที่ตั้งสัจจะสัญญาไว้ว่าหากธรรมกุมารสามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็จะตัดศีรษะของตน แต่ถ้าธรรมกุมารไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ จะต้องตัดศีรษะของตนบูชาท้าวกบิลพรหมด้วยเช่นกัน ธรรมมารกุมารก็ตอบตกลงตามนั้น ปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมผูกให้กับธรรมกุมารแก้ก็คือ 1. เวลาเช้าราศีอยู่ที่ไหน 2. เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน และ 3. เวลาค่ำราศีอยู่ที่ไหน ธรรมกุมารเมื่อได้ฟังปัญหาของท้าวกบิลพรหมแล้ว ยังไม่สามารถตอบในเวลานั้น ได้ขอเลื่อนออกไปอีก7วัน ครั้นเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่6เหลือแค่วันเดียว ก็จะต้องให้คำตอบในปัญหาของท้าวกบิลพรหมแล้ว ธรรมกุมารปกติธรรมดาเป็นผู้สามารถรอบรู้ทุกสิ่ง แต่ไม่สามารถที่จะคิดหาคำตอบได้ คิดเสียว่าจะต้องถูกตัดศีรษะอย่างแน่นอน และถ้าจะตายก็ขอไม่ตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหม จะหนีไปตายเอง เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงเดินเข้าไปในป่าไม้ จนกระทั่งถึงต้นตาลต้นหนึ่ง พร้อมประกอบด้วยความอ่อนล้าและจากการเดินทาง จึงได้นอนอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเอง ในขณะนั้นมีนกอินทรี2ตัวซึ่งเป็นคู่กัน อาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้ และกลางคืนวันนั้น นกอินทรีตัวเมียได้ปรึกษากับนกอินทรีตัวผู้ว่า พรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนกันดี นกตัวผู้จึงตอบว่า ไม่ต้องไปหาที่ไหน ไม่ต้องไปหาอาหารที่ไหนหรอก เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร เพราะครบกำหนดที่ธรรมกุมารจะต้องถูกตัดศีรษะแล้ว เพราะตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมไม่ได้ นางนกอินทรีจึงถามต่อว่า ท่านรู้จักคำตอบแก้ปัญหานั้นหรือไม่ นกอินทรีตัวผู้จึงตอบว่าเราสามารถรู้คำตอบนั้น ดังนี้แล้วจึงกล่าวแก้ปัญหากับนางนกอินทรี ปัญหาข้อที่หนึ่งที่ว่าเวลาเช้าราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่าเวลาเช้าราศีอยู่ที่หน้า เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างหน้าล้างตา ดังนี้ ปัญหาข้อที่สองที่ว่าเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่าเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่หน้าอก คนทั้งหลายจึงเอาน้ำหอมกระแจะจันทน์ลูบไล้ที่หน้าอก ปัญหาข้อที่ 3 ที่ว่าเวลาค่ำราศีอยู่ที่ไหน นั้นแก้ว่า เวลาค่ำราศีอยู่ที่เท้า เพราะฉะนั้นในเวลาก่อนเข้านอนคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างเท้าก่อน ดังนี้ ธรรมกุมารนั้นเมื่อความที่เป็นผู้รอบรู้ศิลปศาสตร์ทุกอย่าง รวมถึงสามารถฟังภาษาของสัตว์ต่างๆได้ ได้ยินนกอินทรีผัวเมียปรึกษากัน และได้ฟังคำแก้ปัญหาของท้าวกบิลพรหมมาจากนกอินทรีทั้งสองตัวนั้น ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่ถูกตัดศีรษะเพื่อบูชาท้าวกบิลพรหม จึงได้เดินทางกลับคฤหาสน์ของตน ครั้นถึงกำหนดวันที่ 7 ท้าวกบิลพรหมก็เสด็จลงมาฟังคำตอบปัญหานั้น ธรรมกุมารก็ได้ตอบคำถามแก้ไขปัญหาตามที่ได้ฟังมาจากนกอินทรีสองตัวนั้น ฝ่ายท้าวกบิลพรหมนั้น ครั้นได้ฟังคำตอบของธรรมกุมารแล้วก็ยอมเป็นผู้แพ้ ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ดังนั้นจึงเรียกเทพธิดาทั้ง 7 องค์ลงมา ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติรับใช้พระอินทร์ที่ชาวโลกสมมุติว่าเป็นนางสงกรานต์ มาพร้อมกับเทพบริษัทแล้วตรัสว่าศีรษะของตนถ้าตั้งไว้บนดิน ไฟก็จะไหม้โลกธาตุ ถ้าโยนขึ้นไปในอากาศฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ถ้าโยนลงไปในมหาสมุทรน้ำมหาสมุทรก็จะแห้งขอด ให้ธิดาทั้ง 7 จงนำพานทองมารองรับไว้เถิด ครั้นกล่าวสั่งแก่เทพธิดาอย่างนี้แล้ว ก็ตัดศีรษะของตน นางทุงสะธิดาคนโตได้นำพานทองมารองรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมผู้เป็นบิดา ในการครั้งนั้นโลกธาตุทั้งสิ้นก็เกิดโกลาหลยิ่ง เมื่อนางทุงสะได้นำพานทองมารองรับศีรษะไว้แล้ว ให้บรรดาเทพบริษัททั้งหลาย แห่เวียนรอบเขาสุเมรุ 60 นาที แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานในมณฑลที่เขาไกรลาส 365 วัน ซึ่งชาวโลกสมมติว่าเป็น 1 ปี ที่เรียกว่าวันสงกรานต์ เทพธิดาทั้ง 7 องค์ก็ผลัดเปลี่ยนทรงเทพพาหนะต่างๆ มาอัญเชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหมออกแห่ทำการประทักษิณเวียนรอบเขาพระสุเมรุทุกวาระ 1 ปี เสร็จแล้วก็นำกลับไปยังเทวโลกตามเดิม จากตำนานเรื่องวันสงกรานต์ดังนี้แสดงแล้ว พุทธบริษัทผู้มีปรีชา ก็สามารถพิจารณาเห็นหลักธรรมที่สามารถนำมาเป็นหลักในการปฏิบัติคือ ประการที่ 1 ข้อที่ว่าเวลาเช้าราศีอยู่ที่หน้า คนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างหน้านั้น หมายความว่าคนทั้งหลายเมื่อตื่นนอนแล้วจะต้องล้างหน้า เพราะถ้าตื่นขึ้นมาแล้วไม่ล้างหน้าล้างตา ก็ทำให้เป็นผู้มีตาไม่สว่างใบหน้าเศร้าหมองไม่ผ่องใส ความในข้อนี้ยังหมายถึงปฐมวัย เพราะในปฐมวัยคนทั้งหลายจะต้องศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆ ซึ่งเป็นเครื่องทำให้หูตาสว่าง เพราะในช่วงปฐมวัยนี้ ร่างกายจิตใจและสติปัญญากำลังเจริญเติบโตและมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ สามารถที่จะรับรู้สิ่งต่างๆได้ง่าย สมควรที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตลอดจนประกอบกิจการงานอันเป็นความสามารถสร้างความมั่นคงต่อไป ประการที่สองข้อที่ว่าเวลาเที่ยงราศีอยู่ที่หน้าอก คนทั้งหลายจึงต้องเอาน้ำและแป้งหอมกระแจะจันมาลูบไล้ที่หน้าอกนั้น หมายความว่าในเวลากลางวันอากาศร้อนอบอ้าวทำให้รู้สึกร้อนและเหน็ดเหนื่อย จากการประกอบกิจการต่างๆ จึงต้องเอาน้ำเป็นต้นลูบไล้หน้าอกเพื่อคลายความร้อนทำให้เกิดความเย็นเยือก ในความข้อนี้อีกความหมายหนึ่งคือมัชฌิมวัย ในมัชฌิมวัยเป็นวัยที่ต้องขวนขวายทำงานหาทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ย่อมต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคนานับประการ ต้องมีความสงบเยือกเย็น มีสติและไม่ประมาท พยายามทำกิจในหน้าที่การงานให้ดีที่สุด เพื่อสร้างหลักประกันให้กับชีวิต ด้วยใจที่หนักแน่นมั่นคง ประการที่สามข้อที่ว่าเวลาค่ำราศีอยู่ที่เท้า ก่อนเข้านอนคนทั้งหลายจึงเอาน้ำมาล้างเท้าก่อน หมายความว่าในเวลากลางวันนั้นเราได้ทำกิจการงานต่างๆ ก่อนที่จะเข้านอนก็อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ล้างเท้าให้ดีเสียก่อน จึงเข้านอนหลับพักผ่อน ความในข้อนี้อีกความหมายหนึ่งคือปัจฉิมวัย เพราะวัยนี้เป็นวัยสุดท้ายแห่งชีวิต มีการเข้าใกล้โลกความตายทุกขณะ เปรียบไม้ใกล้ฝั่งที่จะโค่นล้มเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะถูกลมและถูกน้ำกัดเซาะ ดังนั้นเมื่อเราใช้ชีวิตมาทั้งปฐมวัยและมัชฌิมวัยแล้ว ปัจฉิมวัยนี้สมควรที่จะพักผ่อน ชำระจิตใจให้หมดจด พยายามขวนขวายสร้างคุณงามความดีเช่นการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น เพื่อให้จิตใจสดชื่นแจ่มใส บำเพ็ญทั้งประโยชน์ส่วนตัวและประโยชน์ส่วนรวมให้บริบูรณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเทศกาลวันสงกรานต์มาถึง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงควรบำเพ็ญคุณงามความดีให้บริบูรณ์ ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตลอดจนทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุพการีชนที่ล่วงลับไปแล้ว ในการทำการบูชาปูชนีบุคคลที่เคารพนับถือบิดามารดาครูอาจารย์เป็นต้น ด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือการจัดวัตถุสิ่งของอันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ และนำน้ำอบน้ำหอมไปคารวะท่านผู้เป็นที่รักและนับถือของเรา พร้อมทั้งถือโอกาสขอพรจากท่านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ในส่วนปฏิบัติบูชานั้น คือการนอบน้อมเอาโอวาทคำสั่งสอนของท่านมาเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตเพื่อความเจริญของชีวิต เมื่อทำได้ดังนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้กตัญญูกตเวที เป็นเหตุใช้ชีวิตประสบกับความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ตลอดจนทรัพย์สมบัตินานับประการ ในการที่เป็นที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีที่สาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงดลบันดาลอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ปราศจากโรคาภัยพิบัติ อุปวันตรายทั้งหลาย และเป็นผู้ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมะไซร้แล้ว ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จสมดังมโนปฏิภาณทุกประการเถิด แสดงธรรมเทศนานี้มาก็พอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เถิด เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
Handa mayaṃ dhammadesanānaṃ sādhukāraṃ karoma se. Sādhu, sādhu, sādhu.